ทั้งทีกลายเป็นว่าข้าคือวายร้ายซะงั้น ฉันได้รับคำชื่นชมจากทุกคนในชีวิตของฉัน แต่โลกยังเกลียดชัง แต่ฉันนึกไม่ออกถึงขุมนรกที่จะพาฉันลงไปใต้ดินในที่สุด เพราะเขาเป็นเด็กฝึกงานที่น่าเชื่อถือที่สุด เก้าคนของฉัน ถ้าฉันแก่แล้วให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง แน่นอนฉันจะ วางไว้ ฉันชื่อหลินเทียน พนักงานออฟฟิศธรรมดา การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นงานอดิเรกเดียวของฉัน กล่าวอีกนัยหนึ่งการช่วยเหลือผู้อื่นเท่ากับนัดเท่ากับนัยนั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา หากความตายคือจุดจบทุกคนต้องเผชิญ แล้วฉันก็หวังจริงๆ จุดจบของฉันคือ ตายช่วยเหลือผู้อื่น โชคดีที่ฉันตายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น น่าเสียดาย ความตายไม่ใช่จุดจบของฉัน วันนี้เป็นวันตายของคุณ ฉันจะฆ่าคุณปีศาจหลินเทียง มายากลศีรษะ ก่อนฉันตายฉันเป็นชายหนุ่มผู้รักษากฎหมายที่ดี ตอนนี้กลายเป็นวายร้ายตัวโตที่ใครๆก็ตะโกนด่า ตายซะ ปีศาจ ลืมมันไปเถอะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะกังวลเรื่องนี้ อย่างน้อยตอนนี้ฉันก็คงอยู่ ตอนนี้ฉันก็อยู่ยงคงกระพัน เอื้อ ในขณะที่เลือดไหลออกจากร่างกายของฉัน เมโลริโฮกไหลเข้าสู่จิตใจที่ผูกไว้เหมือนกระแสน้ำ หลินเทียนอายุได้สิบห้าปีเข้าสู่จุดสูงสุดของจักรพรรดิวู ซีซานเป็นจักรวรรดิเป็นจักรพรรดิวูที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของจงโจวห่าวซือ เมื่ออายุได้สิบเจ็ดปีเขาได้สู่อาณาจักรมหาสมบูรณ์แบบของจักรพรรดิวู เมื่ออายุได้ยี่สิบปีเขาก็มาถึงจุดสูงสุดของเทพเจ้าแห่งสงคราม สร้างนิกายส่วนหมิงขึ้นของโลกไม่ว่าโลกจะถูกหรือผิดทุกคนก็กลัวที่จะได้ยินข่าว ตอนนี้ฉันง่วงหมดมือแล้ว พลังลดลงมาก กำลังจะตาย และลูกศิษย์มารที่ไว้ใจที่สุดก็รวมกำลังกันทรยศ ทุกสาขาอาชีพมีคุณธรรม จงคว้าไว้ วันนี้ฉันอยากจะกำจัดมันออกไป วิชาศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หนึ่ง อย่า ความพิเศษนี้เป็นจุดเริ่มต้นของนรกใช่ไหม ระบบเมลแอบโซลูตกำลังเริ่มต้น เป็นเป็นเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสวรรค์จึงไม่มีทาง แล้วฉันไม่อยากอยู่ใน และฉันไม่อยากอยู่อย่างสามัญสำนึกในชาตินี้ วิชาสวรรค์ขั้นที่หนึ่ง ปล่อยฉันได้โปรดปล่อยฉันที ทุกคนที่ทรยศเรา ทุกคนที่ทรยศเรา ฉันจะลงโทษด้วยมือของมันเอง ด้วยมือของฉันเอง ทุกสิ่งที่ถูกพรากไป ฉันจะเอามันคืน ภูเขาที่มีความรักค่ายฐานนิกายซวนหมิง ล้อม ล้อมทั้งหมด หมกมุ่น ใครว่ามารหมดความพยายาม แรงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ฉันชื่อหลินเทียง ฉันเพิ่งข้ามมายังทวีปชางหยวนนี่เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว และผู้ก่อตั้งมารทั้งมารผู้ขจัดความกลัวของผู้คนปัจจุบันหลิงเทียน คนที่มีชื่อเสียงและชอบธรรมเหล่านั้นรู้ว่าฉันมีชีวิตจำกัดพันปีและพละกำลังของฉันลดลงหกตัว ฉันต้องการใช้โอกาสนี้กำกำจัดฉัน โชคดีที่มีที่มีระบบโฮเมลสมบูรณ์ปรากฏขึ้นทันเวลาเพื่อช่วยฉันให้พ้นจากอันตราย ภารกิจเสร็จสิ้นตรวจพบว่าเจ้าภาพมีเมตตาต่อบุคคลที่มีชื่อเสียงและชอบธรรมมิได้ฆ่าอย่างไม่เลือกปฏิบัติ คะแนนแลกของรางวัลหนึ่งร้อยคะแนน บรรพบุรุษปีศาจผู้สง่างามของฉันอาจจะต้องทำความดีเพื่อรับคะแนนแลกเปลี่ยน ระบบที่ยอดเยี่ยมเช่นไรเช่นนี้ ชื่อหลินเทียงเผ่าพันธุ์มนุษย์ อายุการใช้อายุการใช้งาน เจ็ดชั่วโมงยี่สิบห้านาที สถานะ ปรมาจารย์แห่งชวนฉู หุบเขาปรมาจารย์แห่งเวทมนต์เวทมนต์ดาว การเพาะปลูกอาณาจักรแห่งความสมบูรณ์แบบที่ยิ่งใหญ่ พลังของเขาไม่เพียงลดลงอย่างมาก แต่เขาก็ใกล้ตายด้วย นี่หรือคือจุดต้นของขุมนรกในตำนาน หรือช่วยชีวิตคุณก่อน ตึง ยินดีกับเจ้า ยินดีเจ้า ยินดีกับเจ้าของภาพด้วย ประสบความสำเร็จในการใช้บัตรขยายอำนาจผลิตภัณฑ์สีเหลือง เพิ่มอายุการใช้งานอีกห้าวัน การ์ดใบเดียวเพิ่มสิบห้าวัน ฉันใช้อุปกรณ์กับคุณด้วยคำพูดค่อนข้างไร้สาระ ตรวจสอบอุปกรณ์ การจัดเตรียมเสื้อผ้าเสริมความงามมาอะไรนี่นั่นแหละ ตามนั้นครับ อายุกว่าๆอย่างไรก็ตาม พลังจิตเจ้าหน้าที่นี้ดีไม่เหลือไม่เคือนกันน้ำเลย ไม่มี ไม่มีห่วยวางแพ็กเกจของขวัญสำหรับมือใหม่เลยเหรอ ช่วย โปรดช่วยฉันด้วย อาวุโส นี่สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ผู้อาวุโสช่วยฉันด้วย มีมีคนต้องการฆ่าฉัน ฉันขอโทษรุ่นน้องที่กล้าหาญแต่รุ่นพี่ที่กล้าเป็นเจ้าแห่งหุบเขาสุดขีด อาจารย์ซวนหมิงตุยผู้อาวุโสโซ่หลิง โสหลิง สะพานตั้งใจพระเอกกอบกู้สาวงามหรือไม่ ไม่ มัน มันแม่นยำกว่าในการอ่าน หลิงเทียน หลิงหลินหลิงเทียน ปีศาจตัวใหญ่ จากมุมมองของพลังทางจิตวิทยา อย่างน้อยผู้ชายคนนั้นก็คืออาณาจักรแห่งความสมบูรณ์แบบที่ยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณการต่อสู้ ในสถานการณ์ยับยั้งของฉันตอนนี้ฉันไม่มีโอกาสชนะนัก อย่าไปสนใจเรื่องของตัวเอง เรียกภารกิจเสริม การช่วยชีวิตนั่นดีกว่าสร้างบ้านลอยน้ำ ระดับที่เจ็ด และเจ้าบ้านที่ไร้ความรู้สึกใต้ภูเขาจะไม่ยอมให้ผู้อื่นกระทำโดยประ เมินเล่อ หญิงผู้นี้ต้องรอดเพื่อให้ราชินีเฒ่าได้บุญ วันนี้ต้องบุกรุก เชียวซานเป็นรุ่นน้องเก้อหลงซวงใช่ไหม แต่รุ่นน้องยังโดนบังคับ ผู้หญิงคนนั้นไม่เพียงแต่รอโอกาสที่จะแก้แค้นเพื่อฆ่าสาวกผีของฉันเท่านั้น เขายังขโมยยาลับของฉันและทำลายสมบัติมากมาย ดังนั้นเขาจึงไล่ ดังนั้นเขาจึงไล่ล่าและฆ่าไปจนสุดทาง ไม่ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้น คุณมาจากโฮทาวใช่ไหม ใช่แล้ว ต่อไปนี้คือจำนวนผีเจ้าแห่งหอกล้วยไม้ ผู้ชายคนนี้น่าจะกลัวเพราะเลขผีของฉันคือนิกายปีศาจอันดับหนึ่งในวันนี้ เขาไม่ทำให้คุณขุ่นเคืองอย่างแน่นอน สังหารผู้นำที่พยายามรุกรานภูเขาแห่งความสมบูรณ์แบบคะแนนแลกของรางวัลห้าสิบคะแนน ที่นั่งนี้ที่นั่งนี้และนิกายผีแยกกันไม่ออก ช่วยผีไม่กี่ตัว ฆ่าอย่างไรไร้ความปราณี ตราบใดที่เขาเร็วกว่านี้ เขาก็สามารถแทงแท่งนั้นได้ให้ตายได้ น่าเสียดาย ผู้อาวุโสหลิง ทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ ผู้หญิงที่ชั่วร้ายมีค่าสิ่งที่คุณทำ เมื่อไหร่จะอวดดีต่อหน้าที่ทางเมื่อไหร่จะอวดดีต่อหน้าที่นั่งนี้ ไม่ต้องพูดถึงผู้นำนิกายของคุณ หลินมู่ซาน หลินมู่ซวน แม้ว่าจะเป็นราชาแห่งสวรรค์เหลาจือที่มาที่นี่เขาก็จะกล้าที่จะเป็นคนคนหันระหว่างหน้าได้อย่างไร ดีกว่าความแข็งแกร่งอันตรายชนะของฉันไม่สูง ฉันทำได้แค่ให้พวกเขากลัวด้วยแรงผลักดัน ผู้อาวุโสหลิง เป็นเพราะคุณเป็นปรมาจารย์นับผีของฉันและยังเป็นบรรพบุรุษของปีศาจดาวของเราอีกด้วย นี่คุณสุภาพต่อที่คุณสุภาพต่อคุณ แต่ฉันคิดว่าฉันกลัวคุณ ที่นั่งนี้ให้โอกาสคุณหลังจบฉาก หยุดลูกศิษย์และออกไปจากที่นี่ ฮอนฮอนมาสเตอร์ตัวจริงมันดูไม่ธรรมดา ทำไมไม่กลับกันก่อนล่ะ ฮ่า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  หลิงเทียง ฉันแนะนำให้คุณหยุดแกล้ง แม้ว่าคุณจะอายุน้อยกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ทะเลแห่งความโกรธและตันเถียนก็ไม่ได้โกรธแม้แต่น้อย ขีดจำกัดแห่งสวรรค์แห่งสวรรค์ทำให้คุณอ่อนแอแล้ว ให้ฉันฆ่าใครสักคน มิฉะนั้นอย่าโทษดาบอันล้ำค่าของฉันที่ไม่มีเมตตา ฉันอยากจะฆ่าที่นั่งนี้ คุณยังดีไม่พอ แล้วมาลองกัน วิชา วิชาอะไรนี่ วิชาลงหนามวิธีมีดสะบั้นจิบลม เอ๊ะ ผู้อาวุโสหลิงระวัง หัวของคุณ ฉันจะเอามันออกมาเอง ไม่ได้ผลเหมือนสับเหล็ก เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ที่เรียกว่าระบบโมเดลสมบูรณ์ ภายในขอบเขตที่กำหนดภายในขอบเขตสมสมบูรณ์ที่ฉันสามารถครอบครองได้ แม้ว่าปัจจุบันจะมีระยะเพียงสิบ สิบอะไรนี่สิบเมตร แม้ว่าปัจจุบันจะมีระยะเพียงสิบเซนติเมตร แต่ตราบใดที่คุณเข้ามาในสนามนี้ ฉันคือพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ ดาวว่าสายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดฟ้าของฉันเป็นระดับสวรรค์ขั้นสูง หลี่กล่าวว่าทักษะดาบระดับสูงของวันนี้คือตอนนี้ เป็นการผสมผสานระหว่างการฝึกปรือและขยะในโลกนี้ ข้างหน้าที่นั่งนี้มีแค่ความว่องไว ข่าวลือข่าวลือคือจริง เขาเชี่ยวชาญเก้าปริมาณที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้จริงๆ ต้องออกไปจากที่นี่ มิเช่นนั้นเจ้าจะถูกฆ่า หากคุณกล้าที่จะหลบหนี คุณจะถูกกวาดล้างถ้าคุณไม่หายใจครึ่งทาง จำนวนผีสร้างโดยศิษย์คนที่สามของที่นั่งนี้ หลินมู่ซวน คำสอนนี้ช่วยชีวิตผู้เฒ่าผู้พิทักษ์ นายห้องโถงและแม้แต่ผู้อุปถัมภ์จากที่นั่งนี้ ซวนหมิงตุน วันนี้คุณดูหมิ่นและได้ก่ออาชญากรรมต่อไปนี้คือบาปแรก ทักษะทางจิตที่ไม่เหมาะสม ใบหน้าของมนุษย์และหัวใจของสัตว์ร้าย ต้องการเข้าที่นั่งนี้และยืนหนึ่งหมื่น นี่คืออาชญากรรมครั้งที่สอง รับใช้ผู้แข็งแกร่งรักรังแกผู้อ่อนแอ ทำความชั่วมากมาย พยายามฆ่าผู้หญิงคนที่นี่หน้าที่นั่งนี้ นี่คืออาชญากรรมครั้งที่สาม บาปสามประการและหนึ่งบ่อ รับกฎเกณฑ์จำนวนหนึ่ง บาปสามประการและหนึ่งบ่อรับเกณฑ์ทำรับกิรับกฎเกณฑ์จำนวนหนึ่ง รุ่นรุ่นน้องผิดไปแล้ว ผู้อาวุโสหลิงโปรดแสดงความคิดเห็น ทิ้งคนรุ่นใหม่ไว้กับศพ เป็นครั้งแรกในชีวิต เก้อหลงซวงได้เห็นดวงตาแบบนั้น ไม่ใช่ร่องรอยของการฆ่าแต่ทำให้หายใจไม่ออก ในตาที่ดูราวเป็นมดและยุง ที่เป็นอยู่นั้น แล้วอย่าโทษรุ่นน้อง ทิ้งทั้งตัวรุ่นน้อง ได้โปรดคุณหลิง ที่นั่งนี้สัญญาคำอธิษฐานของคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ห้องโถง ฮอลล์มาสเตอร์ เอาร่างของเขากลับไปด้วยฮิว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณปู่ ฝากข้อความถึงข้าด้วยพระเจ้า ว่ากันว่าในที่สุดที่นั่งนี้จะพบเขาและปล่อยให้เขาซื่อสัตย์กับที่นั่งนี้ ไม่อย่างนั้นจะถูกฆ่าตาย ขอบคุณคุณปู่ งานเสร็จสมบูรณ์ ฆ่าสองมาสเตอร์ขององค์กรและทำลายบรรพบุรุษผู้ทำผิดต่อไปนี้จะได้รับคะแนนแรง คะแนนแลกรางวัลสองร้อยคะแนน ดูเจตนาผู้ทำผิดจริงแลกคะแนนร้อยร้อยคะแนน ช่วยชีวิต ดีกว่าสร้างบ้านลอยน้ำระดับเจ็ดคะแนนรางวัลหนึ่งพันคะแนน ความดีวันละหนึ่งบุญสามพัน ตรวจพบว่าเจ้าบ้านปล่อยให้ผู้อื่นมีชีวิตอยู่โดยไม่ทำลายศพของผู้อื่น ให้รางวัลแลกคะแนนห้าร้อยคะแนน ฉันกำลังจะไปคลื่นนี้ตรงและตรงและเลือด อาวุโส โชคดีที่วันนี้ฉันได้รับความช่วยเหลือจากอาวุโส เฉินเสวียสามารถช่วยชีวิตเขาได้ สำหรับการย้ายผู้อาวุโส เฉินเสวียไม่สามารถชำระคืนในชีวิตนี้ได้ ถ้าอาวุโสไม่ชอบ ผู้อาวุโสโปรดเก็บฝุ่นและหิมะไว้ ตลอดชีวิตของฉัน ฉันจะรับใช้ผู้อาวุโสเป็นวัวและม้า